เรื่อง ใจที่เป็นสุข ฝึกตนให้พ้นทุกข์ ในการครั้งหนึ่งมีคำกล่าวของบัณฑิตไว้ว่า ผู้ครอบครองโลกทั้งใบ อาจจะยังไม่พบสุขเท่ากับผู้ครอบครองใจของตนเอง คำกล่าวนี้แม้ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นจริงไม่เสื่อมคลายลงไปได้ เพราะความสุขที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่รอบๆตัวตนเอง แต่มันเกิดขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจ ในแต่ละขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น ปัจจุบัน โลกใบนี้ได้หมุนเร็วขึ้น เทคโนโลยีทำให้ชีวิตของคนเราสะดวกสบายกว่าสมัยก่อนหลายเท่า ในอดีตนั้นแม้แต่การเขียนจดหมายถึงเพื่อนสักฉบับก็ต้องรอไปรษณีย์เป็นสัปดาห์ แต่วันนี้เพียงปลายนิ้วกดมือถือเราก็ส่งข้อความถึงกันภายในไม่กี่วินาที แต่ความสุขของใจของคนเรานั้น กลับไม่ได้เร็วขึ้นเหมือนอินเทอร์เน็ต และหลายคนกลับมีความเครียดกังวล และเหงามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นมากมาย เหตุผลก็เพราะว่า มนุษย์เรามักเอาใจไปผูกกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ อย่างเช่นทรัพย์สินชื่อเสียง การยอมรับจากคนอื่น และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป ใจก็หวั่นไหวไม่มั่นคงแล้ว ลองจินตนาการดูที่ชาวนาในอดีต พวกเขาเหล่านั้นมีเพียงผืนนาหลายไร่ มีควายแค่หนึ่งตัว บ้านไม้หลังเล็กๆ ทุกวันต้องตื่นแต่เช้าไปทำนา เขาเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน บางวันกินข้าวคลุกกับเกลือก็มี หรือไม่ก็กินข้าวกับน้ำพริกผักธรรมดาธรรมดา แต่หัวใจของพวกเขาเหล่านั้น กลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่เต็มด้วยความสุข เพียงได้เห็นท้องฟ้าที่ใสสว่าง ได้ยินเสียงนกร้องที่เบิกบาน หรือแม้แต่เพียงเห็นลูกๆตัวน้อยๆที่วิ่งกลับมากอดพ่อแม่ เพราะเขามีใจที่ยอมรับ และใจที่พอเพียงแล้วนั่นเอง แต่ในวันนี้ บางคนอยู่คอนโดที่หรูหรา มีรถยนต์ราคาแพงๆ มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ในขณะที่กินอาหารอยู่ก็ไถเลื่อนโทรศัพท์ไปด้วย ใจไม่อยู่กับรสชาติของอาหารเหล่านั้นเลย ไม่ได้สัมผัสกับความสุขเล็กๆที่อยู่รอบๆตัวของตนเองเอาเสียเลย เพราะใจกำลังถูกดึงไปหาสิ่งที่อยากได้อีกต่อๆไปไม่มีที่สิ้นสุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน เรารู้ว่าสิ่งรอบๆตัวของเรานี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ว่าเรายังเผลอฝากความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง และเมื่อมันเปลี่ยนแปลงออกไป ใจก็มีความทุกข์ ใจที่เป็นสุขจึงเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อเราฝึกปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั้น และใส่ใจในสิ่งที่ควบคุมได้ ซึ่งก็คือการกระทำของตัวตนเรานี่แหละ ความคิดและมุมมองที่เราเลือกใช้กับชีวิตของเรา แล้วจะสร้างใจที่เป็นสุขได้อย่างไรในยุคนี้ จงทดลองฝึกหัดใจให้ได้ใน4ประการต่อไปนี้ คือ ประการที่1ฝึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ปิดโทรศัพท์มือถือบ้าง เวลานั่งกินข้าวกับครอบครัว รับรู้รสชาติกาแฟ หรือไอเย็นยามเช้าให้เต็มที่ ประการที่2รู้เท่าทันความอยากจากใจของตนเองบ้าง เช่น ก่อนจะซื้ออะไร หรือทำอะไร ถามตัวเองก่อนว่า สิ่งเหล่านี้จำเป็นไหม หรือเป็นสิ่งที่แค่ใจอยากจะได้เท่านั้น ประการที่3จงมองชีวิตแบบพอดี อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่มีมากกว่าตน จงใช้ในสิ่งที่เรามีตามสมควร เป็นโอกาสสร้างคุณค่าให้ชีวิตของตนเองได้ ประการที่4ขัดเกลาจิตใจตนเองด้วยการให้ ช่วยเหลือผู้อื่นแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี เพราะการให้จะทำให้ใจของตนเองนั้นอิ่มและเบาสบาย นี่แหละคือการเริ่มต้นฝึกหัดใจให้เป็นสุข สุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่อยู่ที่การวาง สุขสั้นก็คือได้ของใหม่ ได้คำชม ได้รางวัล ไม่นานก็จางหายไป สุขยาวก็คือใจสงบ ไม่อิจฉา ไม่โกรธ ไม่ยึดมั่น อยู่ได้นาน แม้ไม่มีสิ่งภายนอกมาหนุนนำก็ตามที ใจที่เป็นสุขเกิดจากหลักสามอย่างดังนี้ หลักที่หนึ่งคือรู้จักพอ เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ หลักที่สองคือรู้จักปล่อยวาง ความคาดหวังในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หลักที่สามคือรู้จักให้ แบ่งปันทั้งวัตถุ เวลา และกำลังใจ ผู้ที่มีใจเป็นสุข ย่อมมีโลกทั้งใบอยู่ในใจ แต่ผู้ที่มีโลกทั้งใบอาจไม่มีความสุขอยู่เลย ถ้าหากใจยังไม่เป็นสุข การฝึกตนให้พ้นจากความทุกข์ ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันนี้ ความทุกข์ดูเหมือนว่าจะวิ่งตามเราทันเร็วกว่าที่เคยเป็น ทั้งปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือแม้แต่ความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มนุษย์เราพยายามที่จะวิ่งหนีจากความทุกข์ด้วยวิธีต่างๆ บางคนเลือกใช้ความบันเทิง บางคนใช้ความสำเร็จ บางคนใช้เงินทอง แต่ไม่ว่าจะใช้ทางไหน ถ้าใจของเรายังไม่รู้จักฝึกตน ตัวของเราก็ยังพ้นจากความทุกข์ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เหมือนคนที่ดับไฟบนใบไม้แห้ง แม้ยังเหลือควันพร้อมลุกขึ้นมาใหม่ได้อีก อดีตสอนให้มนุษย์นั้นได้เห็นคุณค่าของความภาคเพียร ในสมัยโบราณ บรรพบุรุษของเราไม่มีเทคโนโลยีใดๆ ไม่มีเครื่องทุ่นแรง ชีวิตเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า การไถนาในดินแข็งๆ ต้องใช้แรงกายอย่างมหาศาล แต่พวกเขาเหล่านั้นก็รู้ว่า ถ้าไม่เพียรพยายามลงมือไถนาแล้ว ก็ไม่มีวันได้ข้าวกินแน่ๆ การฝึกตนในทางธรรมก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ลงมือฝึกจิตใจ ไม่ฝึกสติ ไม่ฝึกความอดทน ใจของมนุษย์เราก็จะถูกกระแสกิเลสพัดพาเอาไป เหมือนกับก้อนดินที่ไม่ได้ไถ ปล่อยให้หญ้าขึ้นรกนั่นแหละ ในอดีตต้องออกแรงกายเพื่ออยู่รอด ในปัจจุบันต้องออกแรงใจเพื่ออยู่เป็นสุข ปัจจุบันนั้นสอนให้มนุษย์เราเห็นภัยของความเร่งรีบ ทุกวันนี้มนุษย์มีเครื่องมือมากมาย ที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น แต่ความทุกข์กลับไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย ตรงกันข้ามมักจะตกเป็นทาสของความเร่งรีบ ทำทุกอย่างเพื่อให้ทัน จนลืมถามตัวเองว่า เรากำลังรีบไปไหนกันแน่ มีคนจำนวนมากรีบตอบข้อความนี้ รีบเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ รีบทำงานจนดึกดื่น แต่ไม่เคยรีบที่จะหยุดคิดเพื่อดูใจของตนเองเลย การฝึกตนจึงเริ่มได้ง่ายๆ จากการหยุดเพื่อตั้งสติในแต่ละวัน หยุดไม่กี่ลมหายใจ แต่กลับช่วยให้เรานั้นเห็นความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ชัดขึ้น เหมือนนักรบที่หยุดฟังเสียงลมก่อนที่จะยิงธนูฉะนั้น ความทุกข์คือครูไม่ใช่ศัตรู ในอดีตนั้นเมื่อชาวบ้านเจอกับลมพายุ พวกเขาเรียนรู้วิธีซ่อมบ้านให้แข็งแรงขึ้น เมื่อพวกเขาเจอกับภัยแล้ง ก็เรียนรู้วิธีการเก็บน้ำฝนเอาไว้ ความทุกข์จึงเป็นบทเรียนให้คนในอดีตนั้นแข็งแกร่ง แต่ในปัจจุบัน มนุษย์เรามักจะมองความทุกข์เป็นศัตรู อยากหลีกหนีไปให้ไกลที่สุด ลืมไปว่าความทุกข์กำลังบอกเราว่า ตรงนี้มีจุดอ่อน ถ้าเราเรียนรู้จากความทุกข์ เราก็จะพบวิธีการซ่อมแซมใจตัวเองได้ยั่งยืนกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เป็นของจริง แต่ทุกข์ก็เป็นครูที่สอนให้เราพ้นทุกข์ได้ ถ้าหากมองความทุกข์เป็นครู เราก็จะตั้งใจฟังไม่ใช่ตั้งใจหนีมัน การฝึกตนไม่ใช่การหนีโลกใบนี้ แต่คือการอยู่ในโลกอย่างมีสติ มีคนเข้าใจผิดว่าการฝึกตนคือการหนีเข้าป่าไป ปลีกวิเวกตลอดไป แต่แท้ที่จริงแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้พวกเราอยู่ในโลกนี้โดยไม่ทุกข์ไปกับโลกนี้ด้วย เหมือนดอกบัวที่อยู่ในน้ำแต่ไม่เปียกน้ำนั่นแหละ ในยุคปัจจุบัน การฝึกตนอาจจะหมายถึง การใช้โทรศัพท์อย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้ข่าวปลอมและความโกรธบนโซเชียลมาบงการชีวิตจิตใจตน หรือการทำงาน โดยไม่เอาความสำเร็จมาเป็นตัวตัดสินคุณค่าของชีวิต การฝึกแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราห่างจากสังคม แต่ทำให้ตัวเราอยู่ในสังคมโดยไม่หลงไหลไปตามกระแสจนเสียตัวตนไป อาวุธสำคัญของเราก็คือสติและเมตตา ในสมัยสงครามโบราณนั้น นักรบต้องมีทั้งอาวุธป้องกันและอาวุธโจมตี ในสงครามภายในใจ อาวุธป้องกันก็คือสติที่คอยรู้ทันความคิดและอารมณ์ ก่อนที่จะพาเรานั้นไปทำความชั่ว อาวุธโจมตีก็คือเมตตาที่จะช่วยทำลายความโกรธความเกลียดในใจของตนเองได้ ถ้าเรามีสติแต่ไม่มีเมตตา ใจของเราก็แข็งกระด้าง ถ้ามีเมตตาแต่ไม่มีสติ เราอาจจะดีแบบขาดปัญญา ทั้งสองอย่างต้องเดินคู่กันเหมือนดาบสองคมที่สมดุล คติธรรมสอนใจ คือทุกข์เป็นครู สติเป็นเกราะ เมตตาเป็นดาบ ปัญญาเป็นทางออก ผู้ฝึกตนด้วยสิ่งเหล่านี้ย่อมแพ้ทุกข์ได้ แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย สรุปความว่าเห็นความทุกข์เป็นบทเรียน ทุกปัญหามีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ฝึกสติในสิ่งเล็กๆ เช่น การกิน การเดิน การพูด ใช้เมตตาเป็นเครื่องป้องกันใจ ช่วยให้เรามองคนอื่นอย่างเข้าใจ ลดความเร่งรีบ เพิ่มความใคร่ครวญ ถามตัวเองก่อนทำว่าจำเป็นไหม จงอยู่กับโลกใบนี้อย่างรู้ทัน ไม่ใช่หลงตามโลกใบนี้ไป เหมือนดอกบัวที่ไม่เปียกน้ำ ความเพียรคือรากฐานของการพ้นทุกข์ ไม่มีทางลัด ต้องฝึกต่อเนื่องไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ